เอาอ่อนๆหั่นน่ะ
ใส่บ่ไหม้เต้นหมดบุญเลย
ตันได้พี่น้อง
อย่าไม่ได้กิน
ใส่หั่นก็คือได้กินประมาณสามเส้นนี่แหละ
แกน่ะจกหมด
เส้นนั้นนะ
โรยเกลือคือบักแวนหน่อยติ
อ่ะ
สบายดีส่องคนบ้านนอก มื้อนี้เรา มาลิ้นเถียงนาเถียงไร่เถียงนาอยู่เนาะบรรยากาศดีๆเอาสิมาลิ้นน้ำมัน เนี่ย สาวผู้สาวพี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เป็นจั่งใดเด้อเอาเอานำมาเบิ่ง เนาะ นี่อยู่ที่บรรยากาศเถียงไร่เถียงนาพี่เนาะ มีเมนูแซ่บๆบ่มื้อนี้หรือว่ามีน้ำเมา สบายดีสามสาว สามสาวสามสาวพี่น้อง เมนูแซ่บๆ
เอาก่อนเลย
เมนูง่ายๆ
ไปเลย
โอ้มีมีปิ้งปลานำพี่น้องนี่ปลานิลปลานิลธรรมชาตินั่นนี่เอาจากอันตลาดมาเมื่อกี้ เอาผู้สาวตักเลยผู้สาว โอ้กำลังปิ้งกำลังปิ้ง
เอาอัน เอาอันมันผสมมัน
เดี๋ยวนี้ ว่างๆเย็นเบี้ยกินไปก่อนพี่น้องเลยนี่ของแกมยังบ่สุกเทื่อ
เสียงเบียร์ปะทะน้ำก่อน
เขากุ้มจะแบบ
บรรยากาศเย็นๆเบียร์เย็นๆแซ่บพี่น้อง
ได้ยินบางดีเนาะ
แล้วเขาก็พากันมิดหมด
เอาตำแม่มงหุงน่ะ
พัดอดหัวอยู่ตะกี้ พัดอีปากอะพอดี
กูเดี๋ยวมาคาดหน้าที่เอาเอามุงไปล่างก่อน
นี่ ให้เบิ่งบรรยากาศให้เบิ่ง
ที่อันนั้นนี้
โอ้บรรยากาศ
เอาไปเอาลูกปี
ใส่ปิ้งเลยพี่น้องเลย วันนี้วันนี้มีปลาแล้วพี่น้อง ปลาคอ
เป๊ยังโดนเท
ปลาคอได้นี่นี่ลูกปลาคอ
จ้า
ตีเป็นปลาคออย่างใดพี่น้อง
กันแล้วก็สงสารเธอได้
บรรยากาศตรงไหนทงนา
เองก็มาเองก็ดี
เอาตำมะฮุงแม่ นี่ใส่ตำมะฮุงพี่น้อง ทำตัวได้หรอ
ต้องเอา
อ้าวมะนาว
มื้อนี้เราบ่เฮ็ดหยังครับถ้าเฮ็ดถ้าสาวๆเฮ็ดให้กินเอานั่งกินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
กรอบ
ไข่
อันนี้บ้านเจ้าเอิญยังบ้านเจ้าเอิญยัง
ก็
กอก
บ้านยัง
ก็เมื่อกี้เราอะ จังหวะไปโปะบะ
บ่บางอันนี่เขาเอิญบ่คือบ่คือกัน
เอาบ่วงไข่ให้
ว่ามีคนแก้วอีกพี่น้อง กินที่ไร
อืม
อย่างผู้สาวอ้ายอีกนี่
ตาจึงหมดเนาะแป้ง
คือน้อต้มเนี่ย
<laughs> นัดจบละจืดเลย
เออ
มึงเลย
ก็ใส่แถใส่ว่า
เดี๋ยวมันก็หาย
yes ว่าเป็นได้จอบคนมันเป็นธรรมดาเลยพี่น้อง
แต่พี่สิ
ป๊อดจอก
เอามี
ตำบักหุ่งพี่น้องนี่ แมงวันเริ่มมาแล้วพี่น้อง
ถ้าแขกบ่ได้ซื้อ
หอม เหมือนหอม
กินหอมถึงใจ
มันจะยิน ยินเสียงวิววิววิวแหละ
<laughs> อย่าบ่ได้กิน
ใส่หั่นก็คือได้กินประมาณสามเส้นนี่แหละ
แค่นั้นจกหมด
ที่นั่นนะ
โรยเกลือคือบักแวนหน่อยติ
อ่ะ คิดเจดอีกดิ จะหมดเลยบ่
จะจะไม่
สิหมดแล้วเห็นไหม มันบ่ได้กินลายนะนี่ของแก้มเลย
อะไร
หมดเบียร์หมดล่ะพุ่นโคมากินนี่
เซิน
แล้วก็
กูข้านไปกูไรกู โอ้ยักข้านอยู่
ว้าย จะบ่ได้ยุ่งเงินเด้อ
จะมาเซิงวันนี้ จะคอย
มันเอาเสือมาส่งถึงปะ
เออ เมื่อกี้ตุกซอนเพิ่นมาเพิ่นกระนุงขึ้นหลัง
เออ
เนาะ
เคยสังเกตอะไรบ้างไหม
คันแค่คิวมาเบืองหนึ่งเบืองหนึ่งเบืองแค่เป็นตัวหัว
โอ้แล้ว นั่นนะ ถึงจุดนั้นแล้วเหรอ
เอกูไปเร็ว ก็เรื่องว่าดี ทับสองกูวิ่งมาสี่ตัว
ต้องใกล้ไกล
เดอายทั้งหลัง
Behind
นี่แหละ จับลาย
เป็นได้รสชาติ
เข้มเลย
เอาหมดยังใช่ไหม
เข้มอ่ะ
อ๋อกินผมพอง
ตัวเห็ดที่นะ บ้าน โอเข้มอ่ะ
กิน
นี่
กิน
มันแซ่บของแซ่บพี่น้อง
มึงไหม
ของแซ่บประจำหมู่บ้าน
กูเตรียมมาที่เออเตรียมมา
ก็หมดแล้วกินคนน้อย
ว่าสามสิบพันสามอันบ่ได้ที่
คนบ่ใช่ใส่หมดได้มะนาว
สามสิบบาท
พัน
ไม่ว่าสามสิบปลายแล้ว เขาขาย กันสองพันว่ะ
มาชิม
ชิมเบิ่งชิมเบิ่งแม่ เป็นอะไรจัง
อร่อย
อร่อยคือมัมติ
ลืมพูดได้แต่เห็ดนะ
ชิมไหม
หวาน
ไม่ใช่ใส่หมดเลย ดีนะหมดทอกซะอีก
มันหวานถูก
ถ้ากินคนเดียวนั่นเนาะไปแล้วเนาะ
เรียบร้อย
มันจะหวานถูก
บ่เผ็ด
อืมอร่อย
อืม
แต่กูตักไซเลยเนาะโอ้
จัดจานโอ้มียัง
ย
แซ่บป่านนี้
วาย
โอ้ไฟไหม้พี่น้อง
เอาแล้วปิ้งไก่เออปิ้งเป็ดกับพ่อแห้งแล้ว
คุณ คุณไฟไหม้แล้วพี่น้องเอ้ย
เราว่างเลย ว่างก็มีหมดแล้ว
พี่น้องไฟไหม้แล้วพี่น้อง ไฟไหม้ป่าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ชุดนี้โมเมนต์เซฟ
เพื่อดูแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวกินแล้วนะ
เออ
ป้าโหดหลาย
แล้ว ขนาดนี้เนาะ ไม่หมดแล้ว
น่า
นี่หนูจะทานอันนี้เราก็ไปตัดอีก แล้วบางทีเพื่อตด
เปลี่ยนเลย
อร่อย
มีการและตัดใส่ไปเรื่อยๆแล้ว
กูกินมันอยากไปดูกัน
จนยอกไปแล้วนี่
บกปีน
ของกินกำลังจะสุกพี่น้อง
เนาะ
เมนูอาหารเฮานี่
จำก็ได้ยินเด็กกินกันนะอืมจกจ้ะเฮ้ย
คกมีสองอันพุ่นได้เนาะเข้ามาไว้
ต้องอันเถอะพวกอันนี้มันของเรา
นำง่ายเหมือนนะ
มาหยัง
มีแตกหนองใส่
เอ้ยแบ่งให้เดียวซื่อ
พูดถึงเขาลืมเอามือจุ่มเลย
ดีขึ้น
หมดแล้วพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งหมดไปแล้วครึ่งหนึงแล้วนี่ชิมนะ
พิมพ์ฉันก็มาอีแซบ
ดีมาก
จะหมกมันเป็นก้อนเลยนะ
มาพี่น้องมาแต่ว่านี่
โอ้ย
ปลาเผา
นี่
ยืมเดี๋ยวเดี๋ยวเกิบอันที่ดับให้
นี่พี่น้อง ย่างอัน ลูกชิ้น ลูกชิ้นคือบ่ปิ้ง กินไปก่อน
ถ้าคุณจะเอาอัน
ค่ะไอ้นุชไปเอาวันไปส่งนะ
สอง
ปูย่างหุ่นเด้อ
มีควบยังอีกนิดดิ
ตู้
อีโอ บอบอบอ พัดไป ลุ่มตะฟังใช่ไหม
เวอร์โห
โมแมน ไม่สีแค่เหนียว
โอ้อย่าทิพย์มันแหละ เนาะผู้สาวไปเอาอันตอง เออสุด ระวังเด้อ
อย่าหลอกกันสิ
เด็กงูได้มีงูได้ เอาอ่อนๆหั่นน่ะ
ไปบ่ไม่เป็นหมดบุญเลย
ก็แห้งแล้วเลยเนาะ
ไปแล้ว
มันอ่อนแน่
มามันนี่ ใส่หนังใส่ แซ่บๆพี่น้อง
เอามาใส่อีกตัวหนึ่งก่อน ใส่เลยเนาะ
เจียวเพชรป่นจะมาเขียนบ่ แม่นติ แต่
ดมเบิ้งบูดบ่
เป็นวัดดังบ่ฮู้แหละดมก็
โควิดอยาก เอ้า อะไรคือตลอด
จริงสิหนูซั่น มันบ่ฮ้อนติฮ้อนอะ
อ๋อ
เคยเฮ็ดแล้ว
ก็ดีกว่าอีไซน่ะมันใหม่เด้
ติดเนาะ แล้วสิก็มกคือแล้ว
ดีเด้อแหว
ต้องปั่นๆๆนี่ก็เผาไฟ ดีเลยว่ะ ที่สอนกันเองนี่
เอา
เบิ่งหน้าตาพี่น้องตอนนี้จะสุก
ปี้งปลา ดูเบรสิกมาก
ดูฉันจะเอาไปลง Tiktok
ดูกินกูท่า
แซ่บๆพี่น้อง
คนเห็ดแล้วมันเดี๋ยวบ่ได้อารมณ์
ผักบ่สูนี่นะ
คนสิเอาลง
ลองบ่ง่ายฟ้า
คิดฮอตเขา ลิปซิงค์ไหมคิดฮอตเขากินเขากับอะไรกินได้แต่เบียร์
มามานั่งมานั่ง แล้วก็เอาลง มาชิมกันหน่อยดิ
เอาตรงห้องแล้วติ เอาห้องพื้นแล้วบ่ไม่แหละ
ระวังตามกันนั่นเลยอ่ะ
อืม
แซ่บ
แต่อันเดียวได้ปะ
ไอ้นุ่นมักว่านบ่
กินได้กินได้
กินได้หมดแหละ อันนี้ก็บ่มักว่านอีกแล้ว คนทำมักว่านบ่เดียวเห็นว่านในว่าน บ่ใส่เครื่องหนึ่งสิก่อน
มา
บ่คือแล้ว มันอีว่านขนาดนี้
กันได้พี่น้อง
พอดีเดี๋ยวก็เอาพี่มะนาวใส่กัน
อ่ะเด็กเจ็บคน
นี่
หุ่น
ของฉันอยู่เนี่ย
นี่บางคน
ก็นำผู้สาวอยู่ยังไงเท่งหน้า
ไม่
อืมเอาเอา
นี่อันคีบ บอกไป
ถ่ายถ่ายในนั้นโอ้ดี ชิมบรสชาติตำหงก่อน
อืม วัดแต่แต่ละ
ไปอาบน้ำ
วัดโอ้จามแต่เศร้าพุ่นน่ะ
มาเอาไหม
ยัง
อ๋อหอม วันใหญ่หู
น้อย
ก็ชอบเหี่ยวเห็นมันเหรอ
บ่ มันหาอกจะดุลละ
วาดบางหุงเนาะ
มันคงทั้งตาม
แม่น
น้ำตาลเครื่องท่ง
หนักไป คุณจะมีคำรักเยอะไปนะ
มีใบที่พูดอ่ะ ใหญ่จัง
ไปหุดพันธุ์รัสเซีย
บ่มือ
อ่าปลาดุกรัสเซียนี่อย่างใหญ่ อันนี้มีคนรัสเซียได้ใหญ่หมดแหละ
กูเนี่ยคือหยังกู
เอากันเท่ว่ะ
เปล่านะ บริสุทธิ์ยัง
โดยเฉพาะเศรษฐกิจใหญ่บ่อันนั้น
พูดเลยนะเบื้องหน้านี่พูดเลยนะมันคนอย่างอยู่
ประเทศใหญ่บ้าง นั่นน่ะ แม่นบ่
แบบเสียบบ่ใช่ไงจิประเทศ
บ่ใหญ่เลย อันดับหนึ่งของโลกได้
เอาหนัก คิดว่ากินไงกันมูนนั่นน่ะ
อืมประชากร
ประสบการณ์หลายซื่อๆโอ้โอ้ตาย
ประชากร หนึ่งตื้อ หนึ่งจุดสองตื้อ
ปาดโคตรสวย
ล้าน
ปิ้งเป็ดไหม้บ่แม่นแน่นอนปิ้งลูกชิ้นกับไหม้
เอาคือไม่แบบเอาตรงห่อไป
ไฟมันแห้ง
ไปแห้งเนาะเอาลงต่ำดู
เราลงดู
โอ้หน้าตาน่ากินสุดเลยเนาะนี่อันนี้เป็นสูตรของผู้สาวเองเลยนี่เว้นต่างอันเว้นไฟไหมต่างเฮ็ดได้นี่
มันต่ำโพด
แม่น่ะ แม่น่ะเนี่ยเรา เอฟ ซี ได้มาชุดแต่แม่นชุดเฮ็ดชุดนี้เมนูแซ่บๆมาแล้วนี่
ว้าย
มันปิ้งเมื่อกี้
หอมมากเลย
สาวสาวปิ้ง
มันแตกมันเต็ม
กระบอกไม้ลาย
ไหมเสียงไหวซื้อ
มันมันใหม่อย่างแกย้ำเพิ่นไปพุ่นละ
เอาตอนนี้
มืดนี่ <laughs> ตอนนี้มืดนี่
ย้อนแต้ม
เอาถ่ายอันนี้เอา
อืม จะได้ตอนกินอยู่อันคำจากพวกมันคือ
มันเต้นเป็นลกจังเลย
ไปได้ ไทยได้ไทยว่าลืมเจ๊กนะ
อืมมันเป็นวิดีโอเด้
อืมแซ่บเว้ย
ปกไว้อินเตอร์อ่ะพี่น้อง
สวยแค่ภายนอกก็วะบ่มันมันบ่งามแต่อยู่นอกแต่อยู่ในมันกินแซ่บได้
ว่า
เอาไปได้
เบิดอ่ะใหม่
ลองชิมมึงดูบ่เคยก็
แซ่บอืมก็คือของไทยคนจนแบบบดแตะไปเลยนะอันเฮ็ดอันเข้ากองกองกันหั่นนะย้อนแบบอันกินอันตัวนั้นหั่นนะ
แซ่บ
บ่ก็แพงก็
ส้มจักได้
แพงกว่าของไทยของอันนี้อีก
ตามมาเฮ็ด
ไม่อร่อยเลยเป็นของเจ๊เนาะคนคิดว่าเป็นอันนี้คิดว่าเป็นของกิน
อืม มันเป็นอันนี้ก็ของว่าลูกชิ้นปลา
มันกูบกพอ
ปลาจีนะ
อืม
เจ๊ก็เปลี่ยนทางนั้น
เป็นคิ้วๆไอ้ตัว
กรอบ
มันเป็นปลาใจจุ่มหันนะ
อืม
เออนั่นแหละลูกชิ้นปลา
เป็นก้อนแล้วนี่
ปิ้งกลางปลานิลพี่น้องแซ่บๆกรอบๆพี่น้องเอ้ยกินให้คุ้มกินให้คุ้นแซ่บเด้อพี่น้องบ่แซ่บไปลองเบิ่งมื้อหน้าลองปิ้งลองเบิ่งเด้อ
โอเคไปไว้ยัง
ช็อกโกแลต
ตกลง
พี่น้องนี่หลายคนก็เมาแล้ว
ตกลง
อ๋อ
เมาแล้วมาแล้ว
แปลว่าช็อกโกแลต
สำหรับคลิปนี้อาจจะจบไปแค่นี้เนาะ
บ้า
โอเคช็อกโกแลต
เออเพิ่นเพิ่นเจิมซื่อ
ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แต่ไม่ใช่กด subscribe พี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาเจ้ามันคือไส้ใช่ปะ
ๆโอ้
เบิ่งเมา
โอ้บุญนาท่ามเลย
นี่คนมาใหม่เด้อ
แบบ
น้ำแข็งล้วนๆ
เกาได้ในเกาเนาะมาเหรอ
โอ้ยมาเบ่งห้ามห้าแท้ๆแล้วกู
โอเคโอเคจะมาคลิปหน้าพี่น้อง
แต่ลอย
เบิ่งภาพ
บ๊ายบายบังดู
บ๊ายบายโบเกแล้ว
เลยเลยเดี๋ยวนึงพี่น้องเอ้ย